สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เข้ามาแล้วพบกับผมPEEM Air Force Gaming นะครับ วันนี้พบกับเกม Call of Duty Warzone นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาเก่งนะครับ มาเอาฮาครับ เรามาเริ่มกันเลยดีฟ่า เล่นคนเดียวมันก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีเพื่อนคุยเลย ทุกวันนี้คุยคนเดียวเหมือนอย่างคนบ้าแล้วครับ ถ้าผมเล่นไม่ดีหรือว่าพูดอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ติชมผมได้นะครับ ผมพร้อมรับฟังเสมอ ถ้ามีคำหยาบหลุดไปก็ผมขอกราบอภัยขอโทษด้วยนะครับ โหด้านนี้อีกแล้วโคตรปวดหัวเลยด้านเนี้ย เฮ้ยสไนได้ไงเนี่ย อ๋อ คือรถถังดีอันดับแรกเราต้องไปรถถังก่อนอ้าว รั่วแล้วเกม
Capture objectives and kill your enemies.
แล้วกระสุน360ไปเลย ไปลุยเข้าไปข้างหน้าพวก
We're taking Alpha.
มาถึงก็เปิดศึกยิงเครื่องบินระเบิดไปเลย เอาปืนนี้เล่นไม่ฟาดและกดเวลอ้าว เมา ตอนนี้ทีมเรากำลังโดนแต้มเท่ากัน 2-2 แต่ฝั่งเขากำลังจะยึด ฝั่งเรายึดได้3แล้วฝั่งเขายึดได้2เกมนี้ต้องวัดกันมายาวๆครับดูต้นเกมไม่ได้ ลูกนี้น่าเอาสไนมาด้วย ติดอะไรไปดิ รถถังฝั่งมันมางี้ เฮ้ย มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วโอ้ย ก่อนใหญ่กูขึ้นบนได้นะกูจะต่อยหัวให้ ไอเด็กนรก ปืนกลไอ้ห่าลาก โอ้โหกระหน่ำยับ เปิดตัวมากูก็ตายห่าเลย ที่มันอยู่ไหนวะ เพื่อนเราตายอย่างนี้ได้ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายเข้าไปมึงออกมาดิมึงออกมาดิ อุ้ย ลืมดูข้าง
Enemy cruise missile incoming.
เอาละตั้งใจเล่นแล้วไม่กวนตีนแล้ว เดี๋ยวคนดูด่าว่ากากอีก เอาฮอไป บินกวนส้นตีนมันหน่อยดีฟ่า ไป ไป เฮ้ยเฮ้ยสไนเหรอสไนเหรอสไนเหรอ บินล่อเอาดิยิงกูให้โดนดิยิงให้โดนดิเอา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 ดิ เอาดิ RPG ไอสัตว์ โอ้ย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 อยู่นี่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  ยืนทำเหี้ยอะไรเด็กสัตว์ มึงใส่เกาะหนา กระสุนกูไม่เจาะเกาะหรอก ไอ้ห่าแพ้เข้าแม่งพานไปทั่วเลยกู <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ ใช้ลำกล้องมืดซุ่มยิงได้ปะวะ ไม่ใช่กูขึ้นไปมันต่อยกูนะ น่ากูว่าแล้วยิงกูขาดตัวขาดเลยชิบหาย รถถังไม่มีมาเลยอะ เล่นดีๆแล้วทีมแพ้ ปล่อยเครื่องบินให้มันแดกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิด โอ้โห โอ้โห ไปรถถังกับเพื่อนนี่ฟ้าสบายใจด้วย ยิงไปเล็งข้างบนนี้ เนี่ยจุดเนี้ยน่าซุ่มสไนเลยมีสไนนี่เหมาะเลยอะ แต่ผมไม่ได้เอามาไงเรื่องอะ โง่อะผม อ่านเกมไม่ออกไอ้ห่า เออกูด่าตัวเองก็เป็นไหม น่ะน่ะ โอ้โหมึงยิงรถถังแต่โดนกูเจริญ เฮ้ยรถถังรถถัง จะไปเอารถถังจะไปบู๊บ้างแล้ว โอ้ยยานเกาะด้วยคันนี้ เดี๋ยวผมจะเอายานเกาะไปถล่มฐานมันให้ดู จะยิงให้หน้าไหม้เลย
Friendly IAV dropping in. Friendly UAV overhead.
ต้องมีคนยิงปืนกลข้างบน นะมันไม่มีตัวยิง ถอยก่อนถอยก่อน ยิงหมดอะเจออะไรแป๊บๆยิงหมดอะ ไม่สนโลกอะ
Friendly VTOL on station for
เฮ้อมีคนยิงปืนกลแล้วมาดิ โอ้ยเกือบ ไปเถอะไปอยู่คนเดียวเถอะทิ้งพวกเลยกู
Enemy cruise missile incoming.
เดี๋ยวมึงต้องเดินมาโดนระเบิด ต้องมีหมาโง่อะสักตัวแล้วที่วิ่งมาโดนอะ
We're on Delta, stand by. Be advised, friendly precision airstrike inbound.
เฮ้ยมัน เห็นกูมั้ง
We captured Delta.
มึงมาจากไหนเนี่ย มึงเห็น ไอ้เวน
Friendly sentry gun online.
ยิงกระเด็นเลยฮะ ด้านนี้ผมเล่นไม่ค่อยนี่ด้วยแหละ ไม่ค่อยได้เล่น ตาย
Friendly Wilson
อย่าเปรี้ยวครับ
beginning sweep.
โอ้โหยิงประตูเปิดเลยฮะ กล้องเนี้ยโคตรได้เปรียบอะโคตรขี้โกงอะ
Enemy precision airstrike. Take cover. We've lost Delta. We're taking Charlie.
หนึ่งต้องวิ่งผ่าน อ้าวตายเฉยมึงจะปิดประตูทำไมล่ะ ใช้เครื่องบินรบกัน
Securing Echo. Enemy cluster strike incoming. Take cover.
ตาย
Turret ready to deploy. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Friendly VTOL on station for halfway there, keep fighting.
มากูยิงกระจาย อะ
Enemy sentry gun active. Securing Delta. Enemy precision airstrike, take cover.
เล็งผมโยกันเลยโง่
Friendly support helo inbound.
ระเบิดไอ้สัตว์ โหมาเต็มเลยชิบหาย ปืนไรปืนไรรถถังอะไร โอ้โหรถถังเฮียนี่อีกแล้ว
Friendly sentry gun online.
โอ้โห มึงเอาอะไรปืนยิงเลยกูวะ โอ้ RPG ชิบหาย รถถังมึงละไอ้เหี้ย
Friendly UAV overhead.
โอ้ขี่ไม่รอพวก ตายห่า ไปเพื่อนรัก ไปเปล่า พี่พาไปจิโก้แถวฝั่งมันไป ขี่ล่อตีนให้ดูเลย คะแนนเรานำอยู่6คะแนนครับตอนนี้ทีมเรา เอายิงให้โดนดิเอา
Allied cruise missile away.
ตะไลเลยสัตว์เหยียบแม่งเลยอะ เออเหยียบแม่งเลยอะรถเก่าอะยึดด้วยอะเอาดิ
Securing Delta. Friendly IAV dropping in.
โอ้ยติดข้างฝาไอ้ห่าลาก อ้าวเหยียบระเบิดกูไฟจัด <laughs> เอากระสุนให้พร้อมกัน เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวมันต้องมา รวมกันนี่ รวมกันแล้วเพื่อนกู โอ้โหกระสุนก็หมดควาย
Friendly counter UAV active. You're needed at Bravo. We've lost B.
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
Enemy cluster strike incoming. Enemy UAV overhead. We're on Charlie, stand by. Enemy cruise missile incoming. We're taking Charlie. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Taking Charlie.
Patty cake, patty cake, I'm a baker's man. I bake them cakes as fast as I can. Back up in the skies of this rap so the feds back off. I shit like my whip, like my chick topless. Doing the buck six with me in the cockpit. Grinding
โอ้รถถังมันอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงให้ดูโอ้ย แม่นยิง สัตว์
Allied cruise missile away. Echo secure. Be advised, friendly gunship in the AO. Turret ready to deploy.
ตายไปดิเก็บส่องไว้ดิ เปรี้ยวจัดอะผมอะ ผมที่หนึ่งในวงการเกมอะบอกแค่นี้ อย่าหาว่าคุย เขาเรียกว่ายิงคู่ให้เด็กมาดูก่อน ลากกูจะตายเลยตาย
Enemy cluster strike in.
อยู่ที่สองอะครับ น้องๆดูได้ผมอยู่ที่สองอะ โอ้โหไม่ทัน เอาไม่เพื่อนตายยังวะตายห่าแล้ว พวกเดียวเองยิงเลยมึงนะ
We're taking Charlie. We've lost Delta. Enemy cluster strike incoming. Securing Bravo. Hostiles at Echo. Be advised, friendly reinforcements inbound.
เชื่อป่ะทุกคน ผมมาเนี้ยเดี๋ยวต้องมีพวกแบบ ที่เปรี้ยวๆมาทางไหนมั้งโอ้โหเฮียจากทีมจากเรานำมาท่านผู้ชมดูดิ เขานำมา26แต้มแล้วอะ
We're losing this fight. Get your head.
4 30แล้วฮะเอ้ย
Friendly advanced UAV marked.
โอ้ให้กูเก็บคอก่อนก็ไม่ได้นะ แพ้ครับผม
死挂逼。
ฝรั่งด่า เลย
Yeah, you do it.
กูฟังไม่รู้เรื่อง no no
Good job, man.
ฟังแต่ไทยรู้เรื่อง เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ